สวัสดีครับ ตอนนี้ให้ชมหลวงปู่ทวดครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ฮะนี่น่าจะเป็นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ท่านครับ ท่านชมภาพรวมก่อนฮะ นี่ฮะ องค์รวมของท่านจะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะมีเนี่ยรอยไขนี่ฮะ ไขปูดขึ้นเนี่ยฮะ นี่ฮะ ไขเต็มองค์ท่านเลยฮะ นี่ไข นี่ไขเกิดจากธรรมชาติอะปูดขึ้นมาจากในเนื้อพระขึ้นมาครับ จากในเนื้อขึ้นมาเลยครับเนี่ยฮะ เป็นไขจากธรรมชาตินะฮะ เนี่ยฮะ ท่านดูครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูรอบๆไปก่อนนะ นี่ฮะ ดูด้านข้างท่านฮะ เนี่ยฮะ นี่ฮะ นี่จะรอยนี่ละรอยแยกรอยขอบที่ปริและล่อนออกไปเนี่ยฮะ ซึ่งเป็นเป็นลักษณะเฉพาะของท่านนะ นี่ด้านหลังท่านนะ นี่ด้านหลัง ครับ เนี่ยจะมีไขฝ้า เนี่ยฮะ อันนี้จะรอยคราบ ไขที่เกิดจาก ขึ้นมาจากไอ้ไอ้เนื้อว่านนะฮะ ขึ้นมาจากเนื้อพระนี่ครับ เนี่ยรอยปูดขึ้นมาเนี่ยนี่แข็งครับเนี่ยฮะ นี่ฮะ ดูด้านนี่ด้านแถบนี่อีกแถบ นี่ครับ นี่ฮะ นี่รอยกระเทาะฮะนี่ฮะ นี่ฮะ ขอบที่ปิ้นมามันก็หลุดออกไปครับ ถ้าพิมพ์มันน่าจะเป็นพิมพ์หัวขีดนะฮะ เนี่ยฮะ จะมีเส้นเนี่ยขีดตรงนี้ แต่นี่จะมีปลายอะไรขึ้นเนี่ย ผมก็เรียกพิมพ์ไม่ถูกหรอกครับ เอามาดูขยายกันบ้างขยายตามเนื้อหา นี่ครับ เราจะเห็นมวลสารท่าน มวลสารภายในเนื้อของท่านจะมีสี มีสีดำ สีขาว เม็ดผงพุทธคุณ สีขาวอะไรพวกนี้ แล้วมีดินกากยายักษ์เนี่ย นี่นี่ฮะ ไขที่ขึ้นเนี่ย นี่ไข นี่ฮะ ไขที่ปูดขึ้นมาจากเนื้อพระเนี่ย นี่ครับ ไขที่ปูดมาจากเนื้อพระครับ นี่ฮะ นี่ครับ นะฮะ ครับ นี่ก็ดูรอยรอบๆท่านนะ นี่ฮะ นี่ฮะ ส่วนที่กระเทาะออกไปเนี่ย จะมีเม็ดผงพุทธคุณฮะ สีขาว มีสีดำ แล้วก็ยังมีสีแดงด้วยฮะ เม็ดสีแดงฮะ นี่ฮะ ครับ เนี่ยจะมีไข่เนี่ย เกิดขึ้นในโพรงเนี่ยในรูเนี่ย ไข่เนี่ยเกิดขึ้นข้างในเนี่ย ปูดขึ้นมาครับนี่ฮะ ครับ เอาดูด้านหลัง นี่ครับ เป็นมีคราบฝ้าคราบไขเต็มฮะ อันนี้คราบฝ้าจะ ไขจะคลุม ทำให้เห็นเนื้อในไม่ชัดแต่ก็เท่าที่ดูแล้วก็จะมีเนื้อมวลสารที่ปรากฏได้เห็นก็จะมีสีขาวสีดำแล้วก็เม็ดแดงอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็ยังมีเม็ดทรายเม็ดอะไรบางต่างบ้างฮะ ที่มีอยู่ฮะ ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูรูป นี่อีกทีครับ นี่ฮะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อน ก็ท่านชมและพิจารณากันฮะโอเคครับสวัสดีครับ